สวัสดีวัยรุ่นยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเราคือการนั่งรถไฟจากสถานีเหนือสุดของประเทศไทยไปสถานีใต้สุดของประเทศไทยการนั่งรถไฟไปเรื่อยๆตามจังหวัดต่างๆและตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดที่
นี่ โดย และ
2 แล้ว เราเริ่มต้นเดินทางจากสถานีเชียงใหม่ ลำปางสถานีต่อไปก็คือสถานีศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์โดยการที่นั่งรถไฟผ่านสถานีต่างๆจากสถานีลำปางไปถึงสถานีศิลาอาสน์ใช้เวลาประมาณ
และ โดย จาก
3 ชั่วโมงจริง
เอา
ๆ การนั่งรถไฟถึงจะใช้เวลานานหน่อยแต่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยแถมยังได้เห็นวิวภูเขาต่างๆ
แต่ แถม
หลายลูกเลยนะจริง
เอา
ๆ การใช้บริการรถไฟก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ที่นั่งอาจจะดูแข็งๆหน่อย แต่ก็มีความคลาสสิกไปในตัว แถมระหว่างทางก็มีคุณลุงคุณป้านำอาหารขึ้นมาขายจริง
เอา
ๆ เหมือนมี food court เคลื่อนที่ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวระหว่างการเดินทางไม่ต้องรอให้รถหยุดพักถึงจะมีเวลากินข้าวแถมราคาก็แบบใช้ได้เลยจริง
ไม่ ไม่ แถม เอา
ๆ การนั่งกินบะหมี่แล้วมองวิวภูเขาก็ได้ feel เหมือนกันนะทุกคน ถามว่าทำไมต้องเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เราจะมาผลของเรามีแค่นิดเดียวคือเรา
เหตุ